สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการ CEO Talk และผมพงษ์พสุอุณาพรหมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ และรายการของเราในวันนี้ครับ มีคำถามที่จะมาร่วมพูดคุยกันในรายการ เป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนี่นะครับ และผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมตอบคำถามในวันนี้ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งพอเห็นคำถามทางอีเมลก็ต้องยอมรับว่าเห็นใจเธอมากนะครับคุณหมอเขาบอกว่าดิฉันเพิ่งเลิกกับสามีค่ะ แล้วก็สามีแอบไปมีกิ๊กนะครับเขาวงเล็บมาแบบนั้นด้วย แต่มีลูกด้วยกันสองคนครับ คนโตอายุเจ็ดขวบ คนที่สองเนี่ยอายุสามขวบ ดิฉันคิดว่าก็น่าจะพาลูกออกมาแยกตัวกับสามี แล้วก็อยากที่จะตัดขาดกันให้ได้ ทั้งๆที่ก็รู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ แต่พอเขาพาลูกมาด้วยสองคนเนี่ยเขาเองก็เป็นคนที่มีเงินเดือนที่อาจจะไม่ได้สูงมากนัก เขาบอกว่าแค่ผ่อนรถกับกินใช้เนี่ยก็ก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องดูแลลูกทั้งสองคน
อืม
ก็เลยถามคุณหมอว่าอยากจะหาแนวทางในการใช้ชีวิตในช่วงที่เรียกว่าแพแตกแบบเนี้ยไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยจะดำเนินไปทางไหน เขาบอกว่าทุกวันนี้แค่การที่เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเนี่ยก็ถือว่านั่นน่ะดีที่สุดแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าคำพูดลักษณะแบบเนี้ยจะทำให้เขาใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงอะครับ
เออหมอเชื่อมั่นนะคะว่าคนที่ถามเนี่ยเป็นคนมีกำลังใจดีค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยการที่ท่องทุกวันว่าการได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้วเนี่ยหมอมองว่าคุณเป็นคนมองชีวิตในแง่ที่บวกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแพแตกได้แต่สติอย่าแตกนะคะต้องบอกตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
นะคะสติของคุณวันนี้นะต้องอยู่ที่ว่าความรักที่คุณมีต่อลูกสองคนนั่นแหละนะคะ
ครับ
ความรักที่มีต่อลูกเนี่ยคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสำเร็จได้
ครับ
ย้ำนะคะความรักที่มีต่อลูกเนี่ยจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้นะคะข้อแรกเนี่ยคุณมีงานประจำทำอยู่นะคะคุณแบ่งจัดสรรเวลานิดนึงมาศึกษาธุรกิจนี้หาคนดูแลลูกด้วยนะคะซึ่งน่าจะง่ายที่สุดถ้าจะเป็นคุณแม่หรือว่าญาติที่ไว้ใจได้คุณลูกๆนะคงไปโรงเรียนแล้วล่ะ
ครับ
นะคะลูกๆไปโรงเรียนเนี่ยคุณทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยคุณสามารถแบ่งเวลาไปรับไปส่งลูกได้นะคะแบ่งเวลาไปรับไปส่งลูกได้ตอนเช้าไปส่งลูกได้ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าธุรกิจเนี่ยจะเริ่มงานกันบ่ายๆเย็นๆแต่ถ้าบอกคุณมีลูกเล็กนะคะคุณก็ส่งลูกมาที่บ้านก่อน
อืม ครับ
กลับไปรับลูกมานะคะหรือว่าให้โรงเรียนของลูกมาส่ง
ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะหาญาติผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้เนี่ยช่วยดูแลลูกนิดนึงนะคะในวันที่คุณไม่อยู่บ้านคุณไม่จำเป็นต้องไม่อยู่บ้านทุกวันตอนเย็นหรอกค่ะนะคะแต่เป็นเพียงบางวันและพยายามที่จะใช้การติดต่อคนในทีมงาน ด้วยด้วยสื่ออื่นที่ไม่จำเป็นต้องออกไปด้วยตัวเองทุกๆวัน
ครับ ครับ
นะคะ เช่นวันไหนที่มีประชุมสมมุติว่าอยู่กรุงเทพนะคะ
ครับ
อาจจะเพียงแค่อาทิตย์ละครั้งที่โรงแรมอินทราเท่านั้น หลังจากนั้นก็อาจจะใช้วิธีการใช้โทรศัพท์คุยกัน
ครับ
นะคะเอ่อชวนเพื่อนมาที่บ้าน เพื่อนรักกันชอบกันนะคะ หรือว่าติดต่อกันทางอีเมล หรือว่าติดต่อกันทางวิธีอื่นๆนะคะที่จะทำให้สามารถทำงานตรงนี้ได้สะดวกนะคะ
ครับ
อยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นศึกษางานของกิฟฟารีนอย่างจริงจังก่อนว่าคุณจะแบ่งเวลายังไง คุณจะเริ่มต้นทำงานยังไง ตัวเราเองเนี่ยมีบุคลิกลักษณะที่เหมาะกับสินค้าตัวไหน
ครับ
และเพื่อนที่มีรอบๆตัวเราเนี่ยเท่าที่เราคิดรายชื่อได้มาเนี่ยเราควรจะไปคุยกับใครก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็คนที่จะแนะนำคุณให้ทำธุรกิจกิฟฟารีนมีแล้วใช่ไหม
ครับ
เขาบอกมีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นะคะลองคุยกับเขาซิว่าเขาได้รู้เรื่องธุรกิจลึกซึ้งไหม ถ้า upline โดยตรงของคุณเขาอาจจะยังใหม่มาก หรือว่ายังไม่รู้ลึกมากเนี่ยลองเอ่อไปไปถามหาที่ศูนย์จะบอกได้นะคะว่าต้นสายของคุณเป็นใคร
ครับ
คนที่วันนี้ทำงานจริงจังและอยู่ต้นสายของคุณเป็นใครเนี่ยคุณสามารถที่จะเชิญเข้ามาและปรึกษาหารือ ซึ่งเขายินดีอยู่แล้วค่ะ
ครับ ในธุรกิจของ Giffarine เนี่ยเขามันมีศัพท์ชีวิตแบบนี้เขาเรียกแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคุณหมอ คือคล้ายๆกับว่าเป็น single mom เนี่ย
Single mom ค่ะ เขาคงแปลจากภาษาอังกฤษว่า single mom นะคะแล้วก็คุณแม่เลี้ยงอยู่คนเดียว
ครับครับซึ่งคนเป็น เป็นเป็น single mom เนี่ยใน Giffarine เองก็บางท่านเนี่ยก็เหมือนกับว่าต้องดูแลลูกไปด้วย ในขณะเดียวกันกลับกลายเป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำธุรกิจ
ต้องยอมรับนะคะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยบางทีคนเราเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนแต่งงานกันก็อาจจะมาแบบพ่อแม่เลือกให้คลุมถุงชนแล้วก็ฝืนๆอยู่กันไปไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องอดทนอยู่กันจนจนวันตายแต่ว่าโลกยุคนี้เป็นโลกที่คนเราเนี่ยพอมองว่าเราไปใกล้กันไม่ได้เนี่ยหลายคนก็แยกจากกันด้วยดีบ้างไม่ดีบ้างนี่แหละนะคะอาจารย์เอกแต่เมื่อเราเลือกที่จะเดินออกมาแล้วเนี่ยคุณต้องเข้มแข็งค่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณมีแรงบันดาลใจคือลูกสองคนที่คุณต้องมองว่าอีกห้าปีอีกสิบปีเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินในการดูแลเขามากขึ้นแต่ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณคงต้องทำให้ลูกเนี่ยได้มีโอกาสที่ไม่ด้อยกว่าคนอื่นนะคะวันนี้เนี่ยคุณผู้ถามก็บอกเองว่ามีรายได้ชนิดเดือนชนเดือน
ครับ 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 ครับ
ผ่อนรถก็จะแย่แล้วเพราะฉะนั้นการหารายได้อีกทางหนึ่งเป็นเรื่องจำเป็นนะคะและกิฟฟารินก็อาจจะเหมาะสมกับคุณตรงที่ว่าคุณไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องลงทุนแล้วก็เลือกเวลาในการทำงานที่เหมาะสมได้
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เป็นคำแนะนำจากคุณหมอนะครับว่า เอ่อ หลายๆท่านที่มีภารกิจที่จะต้องดูแลครอบครัว แต่ถ้าเกิดสนใจงานตรงนี้บริหารจัดการเวลาดีๆ ก็สามารถที่จะไปต่อได้
อีกนิดนึงค่ะนะคะสิ่งที่วันนี้คุณต้องระวังมากที่สุดก็คือหัวใจดวงน้อยๆสองดวงนะคะที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อนะคะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคำว่า
ครับ
single mom หมายถึงว่าคุณคงต้องเป็นทั้งพ่อและแม่นะคะ
ครับ
คุณอาจจะต้องไปหางานพิเศษคุณอาจจะต้องมาทำกิฟฟารีนด้วยทำงานประจำด้วยนะคะอยู่ใกล้ลูกเมื่อคุณมีโอกาสให้มากที่สุดกอดเขา หอมแก้มเขาและต้องบอกเขาบ่อยๆว่าคุณน่ะรักเขามากแค่ไหนนะคะ
ครับ
นะคะพูดกับลูกเพราะๆเอาใจใส่ดูแลเวลาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันไม่มากแต่เวลาที่อยู่ด้วยกันและใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดใช้แบบอบอุ่นที่สุดจะทำให้ลูกเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าเขาขาดคุณพ่อเพราะเขายังมีคุณอยู่นะคะ
ครับ นั่นก็คือบทบาทครับในฐานะของผู้ที่จะต้องเป็นแม่ แล้วก็จะต้องเลี้ยงดูลูกทั้งสองคน แล้วก็จะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับทั้งครอบครัวและก็ลูกทั้งสองคนด้วย ยังไงผมเชื่อว่ารายการของเราและท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
อืม ค่ะหมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคุณต้องทำได้ค่ะค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าทุกๆวันนี้ที่เราได้มีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้นั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดแล้วเช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครั้งต่อไปคำถามดีๆและคำตอบดีๆในรายการของเราจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้ผมและคุณหมอต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ